วันนี้เครื่องซักผ้านะครับ มีอาการน้ำกักน้ำไม่อยู่นะครับ น้ำไหลออกจากถังซักตลอดเวลานะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ ดูลูกยางนะครับ ลูกยางอาจจะมีอะไรมาอุดมันอะ ลูกยางอาจจะมีอะไรมาอุดทำให้ลูกยางไม่ เวลาเราปิดนี่ครับ ตัวนี้นะ ลองดูนะเพื่อนนะ โอ้โห นี่ครับเพื่อนนะ เนี่ยไม่อยู่นะ มาก นี่ครับเพื่อนเห็นไหม มีอะไรอุดเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม เห็นไหมครับ มีจริงๆด้วยทุกคน นี่ครับ นี่แหละ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อุดทำให้น้ำไหลออกตลอดเวลา ทำให้ลูกยางตัวนี้ไม่ปิดลงนะครับ เวลาทำงานนะเพื่อนๆนะ มันจะปิดลง ปิดน้ำ ปิดลง ปิดลงอย่างนี้นะครับ เวลาเดินปุ๊บตัวนี้จะขยาย ลูกยางนี้จะขยาย น้ำก็จะไหล ซึ่งปัญหาคือตัวนี้มาล็อกไว้ ทำให้ลูกยางไม่ปิดลง ทำให้น้ำไหลออกตลอดเวลา เนี่ยครับ ถ้าใครเจอปัญหานะครับเพื่อนๆ เนี่ย ไม่ค่อยสะอาดด้วย ใครเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองถอดดูนะครับ อาการก็คือน้ำในถังซักไหลออกตลอดเวลา ง่ายๆนะเพื่อนนะ เนี่ยถอดดู ข้างหลังแล้วก็หมุนเกลียว เนี่ยอย่างเงี้ย ตัวเนี้ย ถ้าลูกยางนี้เสียได้ก็มีตามร้านอะไหล่เปลี่ยนนะครับ เนี่ย ร้านอะไหล่ต่างๆ มีเปลี่ยนนะครับ อะไหล่ตัวนี้ครับ เนี่ย ตัวนี้มีเปลี่ยน ชุดนี้มีเปลี่ยนหมดเลยครับเพื่อนๆ ลองดูนะครับ มีประโยชน์ โอเค เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดตัวนี้ก่อนนะครับ หลังจากล้าง <coughs> ทำความสะอาดแล้วครับเพื่อนๆ ก็สะอาดระดับหนึ่ง ในลูกยางก็ล้างแล้วนะครับ ติดตั้งเข้าไปนะครับเพื่อนนะ ติดตั้งคืนนะ นี่นะ ใส่ลูกยางเข้าไปก่อนนะ ตัวนี้จะหมุน มันจะกดสปริงตัวนี้นะครับ นี่นะเพื่อนนะ ลองดูนะ โอเค โอเคแน่นแล้วนะครับ น้ำโอเค นั่นแหละปัญหานี้น่าจะหายไป เดี๋ยวเราลองเติมน้ำดูนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองเปิดน้ำ ใส่ถังดูนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ น้ำไม่ไหลแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ไม่มีน้ำไหลออกแล้วนะ ตรงนี้นะครับ โอเค โอเค น้ำไม่ไหลออกแล้ว ครับเพื่อนๆ น้ำไม่ไหลออกแล้ว โอเค อาการแบบนี้แก้ได้ง่าย ๆนะครับ เปิดดูก่อน เปิดดูก่อนก่อนที่เราจะส่งไปซ่อมนะครับทุกคน ไม่ต้องเสียสักบาท นะครับฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นประโยชน์ การดูแลเครื่องใช้เครื่องมืออุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ